สวัสดีค่ะ จองอีสานฝรั่งค่ะ มื้อนี้พากันไปซื้อตู้มาใส่อัน มาวางโทรทัศน์พ่อใหญ่ มันสิได้ประกอบกัน
Das sind die Einlegeböden.
เฮ็ดซอยกันเนาะค่ะเนาะ โทรทัศน์เอาแต่โต๊ะวาง มันบ่เป็นตาอันมึงก็เลยไปซื้อตู้มาให้เพิ่น ให้เพิ่นวางเนาะค่ะ
Guck so.
เฮ็ดถืกบ่เนาะ แล้วได้ไปเก็บของใส่ของเพิ่นนำอีกของเพิ่นหลาย เอกสารของเพิ่น พอดีเอาใส่เอกสารแล้วแต่บัดนี้เอาโทรทัศน์วาง ตู้เก่าเอาออก <laughs> บัดนี้ซื้อตู้ใหม่มาใส่บัดนี้ เก่าก็เปลี่ยนออกนะคะเนาะ เพิ่นต้องโละ 2-3 ปีแล้วก็โละซื้อตู้ใหม่
Guck, so
บัดนี้เพิ่นบ่มีแนววางเพิ่นเลยเอาโต๊ะมาวางโทรทัศน์ซะก่อน
Guck, so breit ist er.
อ่ะ
So breit.
สาย
So ungefähr.
Ja, da geht für deine Fernsehen und deine Papier von deiner zu tun kann man alles in Schrank
Das sind die Türen. Die Türen.
Unterlagen deine.
Das sind die Seitenteile.
มองเบิ่นสิเฮ็ดบัด
Und das ist oben. Und das ist oben unten.
มืดฝน โอ้ฝนก็จะมันตกดีว่างหันแดดออกวันนี้มืดมาอีกแล้ว อีกก็ต้อง fertig.
Ja.
Mach mal weg ne? Und dann viel Platz.
Ja,
เอาวางไว้วาง มันคือดุงขึ้นเนี่ย
Dunkel.
เนี่ย
Wo ist heller da drin? Ist da drin heller?
Nein, diese viel Platz und dann kein Platz.
Ich kann da vorne hingehen.
Na, du kannst die meine, so. Mach mal.
Ja, ich kann auch bahnen. Guck, ich kann auch da hingehen.
<laughs>
Hey.
เออ mach weiter, mach malทีนี้
So schnell bin ich nicht.
เฮ็ดซอยกันภาษาตู้หลังน้อยๆนึงกลายในชลัง
Alles dauert auch bei mir ein bisschen.
เจ้าเฮ็ดอีหยังปานีตคักแง่งอยู่หั่นล่ะ
Ich bin nicht so schnell, wie du mich
ไปจับยัดจับยัดเอาเลยที่ข่อย
Das ist innen.
Boden, Decke. Das sind die Löcher. Jawohl.
Ist so spät, oder?
3, 4. Ich guck, wo die Schrauben sind. Da fehlen Schrauben. Da fehlen Schrauben. Das ist für die Decke.
Türen drin.
Das ist
Diese da zu tun.
Ja, das sind die Türen.
Was ist da an der Seite?
Oh, sind ja welche.
โอ้ยบ่เมืองเนาะ <laughs> เฮ็ดอีหยังบ่เมืองโอ้ยสิดอกสู้ข่อยบ่ได้เด้อนี่พ่อใหญ่อันนี้เฮ็ดบ่เลี้ยงอันเฮ็ดตู้นี่ประกอบตู้นี่บ่ทันข่อยดอกเจ้า Wird kaputt. Ja.
Bahn, vorsichtig, sonst machst du den Rückwand kaputt.
Fett นะ Ein hoch.
Ja.
เท่านี้โอเคอันตรายหกบ้านเฮาซื้อมาแล้วยกตั้งเลยเด้เนาะนี่ซื้อมาแล้วยังได้มาประกอบกันเขาอีกตู้บ้านเฮามันสำเร็จรูปตัวนี้ซื้อแล้วต้องมาเฮ็ดเองแต่ว่ายามเอาทิ้งก็ทิ้งง่ายๆโยนเพกโลดซื้อนี่ว่าง 2-3 ปีก็แล้วทิ้งอีกคือเก่าเด้นี่ซื้อใหม่คือเก่า
Gib mal da draußen die Teile her. Die Teile. Da an der Seite die Teile bitte.
อาโซ Ich nicht gesehen. Hab nicht gesehen. Ich bin nur zwei. เห็นมั้ย Siehst du? Was ist also? <laughs> Ich suche noch wo ein.
Für die andere Tür.
มาเป็ด โอเค มาสิจับ
Nein, ich muss erst die Verschraubung festmachen. Ich will nur gucken, ob das passt. Ja, passen.
ตั้งหงายก่อนกัน
Sicher.
เห็นหงบ่ งานบัดนี้แล้วๆจ้า <laughs> ตู้เอกสารเพิ่น นี่ล่ะ เฮ็ดแล้วๆ ใส่โทรทัศน์ เล็กๆน้อยๆจ้า จากช่องอีสานฝรั่ง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณผู้กดติดตาม ขอบคุณผู้เข้าชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ